กลางอก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง และหายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ โอ วันเดครูนำสรนังวันเด
วันเดคุณังจรณังวันเด
สังสสิตาวามาสุคราวโมเท
สังสติตาวามาสุขาวโมเท
เยเสเยเสชังสสิกายามาเน
เยเสเยเสสังสสิกายามาเน
สัมสารหาราหาราโมหาชันติ
สัมสาหาราหาราโมหาชันติ
อาปาปุบูชากาลัง
อาปาปูชากาลัง
สังชัจจักราสิธารินัง
สังสัจจปราสิธารินัง
สาหัสสิลสัมเสตัม
สาหัสสิสังเสตัง
ประนมามิปตัญจลิน
ปะนะมามีปตัญชลิง
โอ วางแขนข้างลำตัว สุริยะนมัสการเอ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกจำแบน จัดลงหลังขา หายใจเข้า สุนัขแลขึ้น หายใจออก สุนัขแล ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกไปเท้าจ้ำ พร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแป๊ะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ ห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว second punch หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาขวามาไว้ ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัข หายใจเข้ายกขาซ้าย มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สุวิรพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิตไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วางแขนข้างลำตัว หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วาง หน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแม่ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจ สุนัข หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรพัตตาสนะ หายใจ งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วางแขนข้าง ลาดไว้หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแบ๊ก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแรก หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรพัตตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจ สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้าระหว่างมือ พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิรพัตตาอาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิกไปเท้าจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออก วางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออก วางแขนข้างลำตัวเทกระเบดค่ะ